ตาเนี่ยนะจะจ้างนักเลงไปช่วยมัน นี่พี่เอาอะไรคิดเนี่ย พี่ไม่คิดบ้างหรอว่าคนอย่างมันจะมีพรรคพวกอะ และอีกอย่างนะตาไม่สนใจหรอกว่ามันจะเป็นตายร้ายดียังไงแล้วตาจะไปช่วยมันทำไม
ถึงขนาดพาผมเข้ามาในบ้านได้ ผัวพี่ไปไหนอะ
ไม่ต้องไปสนใจหรอก เขาอยู่ซะที่ไหนล่ะ
พี่พูดมาเลยดีกว่า พี่ต้องการอะไรจากผมกันแน่
พี่ก็จะช่วยให้เธอหนีไง เธอจะทนอยู่เป็นนักโทษให้ภัยข่มขู่ทำไม สักวันนึงเขาก็จับเธอเข้าคุกอยู่ดี
แล้วไงอะ ผมจะหนีไปไหนรอด สุดท้ายผัวพี่ก็ตามตัวเจออยู่ดีอะ
หนีไปชายแดนไง เขาไม่มีปัญญาตามเจอหรอก พี่มีเงินให้เธอก้อนหนึ่งไปตั้งตัว สนใจไหมล่ะ แต่มีข้อแม้ว่าเธอต้องพาใครไปด้วยคนหนึ่ง
ใครอะ
อีเปรแก้ว
ไม่เอาอะ ผมไม่กล้า
อย่ามาทำตัวกระจอกหน่อยเลย งานง่ายๆเพื่อแลกกับอิสรภาพ ถ้าไม่ทำก็เดินเข้าคุกไปเลยป่ะ
แล้วผมจะลักพาตัวเขาได้ยังไงอะ
คิดดีๆสิ เรามีตัวช่วย
ไอ้ตะกัน ไอ้เลว
โอ้โหพี่ เสียงไม่หวานเลยอ่ะไม่เห็นเหมือนคืนนั้นเลย
นี่แกแอบถ่ายคลิปฉันเหรอ ฉันแจ้งตำรวจจับแก
ก็ถ้าอยากเป็นดาราหนังโป๊ตอนแก่ ก็ลองดูก็ได้นะครับ ผมไม่ติดอะไรอยู่แล้ว
แกต้องการอะไร
ความช่วยเหลือนิดหน่อย เดี๋ยวผมจะบอกรายละเอียดทีหลัง เรียบร้อยแล้วพี่ตา ว่าแต่ ทำไมไม่คุยกับยายกัทลีเองอะ ทำไมผมต้องพูดด้วย
ก็ให้เธอได้เล่นบทมีอำนาจบ้างไง ฟินดีไหมล่ะ หรือว่าไม่ชอบ
เธอกำลังซ่อนรัก ไว้ใต้ความน่าไว้ใจ ทำแบบนี้ไม่ให้ ฉันรู้ ว่าเธอแอบซ่อนใครรักเธอสักแค่ไหน ฉันก็ทนอีกไม่ได้คิดว่าเธอนั้นใช่ สุดท้ายเธอคือคนที่รัก คิดว่าเธอจะรักและซื่อตรงต่อกันแต่แล้วเธอกลับทำให้ใจลำบาก